ยิ่งอารมณ์ดีสุขภาพยิ่งดีแบบองค์รวม เริ่มต้นได้ง่ายๆ แค่ดูแลลำไส้ด้วยโปรไบโอติก ในสถานการณ์ปัจจุบันที่เราทุกคนต้องเผชิญทั้งโรคระบาด สภาพเศรษฐกิจ อากาศที่ร้อนอบอ้าว หรือแม้แต่ความกดดันจากการทำงาน มองไปทางไหนก็เจอแต่เรื่องให้เครียด ซึ่งหากเราอยู่ในภาวะความเครียดสะสมเป็นเวลานานๆ อาจจะส่งผลต่อร่างกายส่วนอื่นๆ โดยเฉพาะลำไส้ เมื่อความเครียดสะสม หลายคนคงเคยเจออาการลำไส้แปรปรวน ผิวพรรณหม่นหมอง จิตใจไม่แจ่มใส มีปัญหาระบบขับถ่าย พยายามจะรักษาอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งก็ขึ้นมาแทนที่ ยิ่งเครียด ยิ่งป่วยวนลูปซ้ำๆ ยิ่งกับบางคนที่เคยติดโควิดมาก่อน อาจกำลังอยู่ในอาการลองโควิด ที่เกิดขึ้นภายหลังจากหายโรค ความกังวลคือแม้จะหายมาเกินครึ่งปี แต่ก็อาจจะพบสารพันธุกรรมเชื้อโควิด-19 อยู่ในลำไส้ ทำให้ยังคงมีอาการซึมเศร้า เครียด อ่อนเพลีย ท้องเสีย อาหารไม่ย่อย ซึ่งอาการดังกล่าวล้วนส่งผลต่อลำไส้ทั้งสิ้นค่ะ ลำไส้สำคัญแค่ไหน ทำไมต้องดูแล ถ้าให้ไล่รายชื่ออวัยวะสำคัญมาสัก 3 อย่าง เราคงจะนึกถึงสมอง หัวใจ และก็ปอด แต่เชื่อไหมล่ะคะว่า ลำไส้เองก็สำคัญเป็นลำดับแรกๆ เช่นกัน เพราะสมองกับลำไส้ทำงานเชื่อมโยงกัน หากสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีปัญหา ก็อาจจะส่งผลต่ออีกสิ่งหนึ่งด้วย ยกตัวอย่างเช่น เซโรโทนิน สารสื่อประสาทที่ช่วยกำหนดความสุข ความเศร้า และพฤติกรรมมนุษย์นั้น ผลิตขึ้นภายในลำไส้กว่า 95% แปลว่า หากละเลยการดูแลลำไส้ ก็จะทำให้ร่างกายผลิตสารเซโรโทนินเข้าสู่สมองได้น้อยลง เราจะรู้สึกเครียดง่าย อะไรก็ไม่ได้ดังใจ สุขภาพกายและใจมีปัญหา นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องเอาใจใส่ลำไส้ไม่ต่างจากอวัยวะอื่นๆ เอาใจไส้ด้วยโปรไบโอติก ในลำไส้นั้นมีจุลินทรีย์อาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก และโปรไบโอติก ซึ่งจัดเป็นจุลินทรีย์ชนิดดี ก็มีส่วนช่วยให้ระบบลำไส้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยิ่งได้รับโปรไบโอติกปริมาณที่พอเหมาะในทุกๆวัน ยิ่งสุขภาพดีค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากเว็บไซต์ www.dutchmill.co.th ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่อง PRvariety ด้วยนะคะ